Kick.
สวัสดีครับวันนี้กับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ by ช่างเกณฑ์ครับกับ Mitsubishi Triton นะครับปี 2007 ที่ระยะ 174,945 กิโลเมตรนะครับ ก็ตัวนี้ก็สภาพก่อนทำการล้างนะครับภายในท่อร่วมไอดีนะครับในแต่ละช่องนะครับ จะมีทั้งเขม่าแข็งแล้วก็เขม่า เปียกนะครับตรงด้านในนะครับ เป็นชั้นๆเลยนะครับ ตัวนี้เราจะทำการล้าง ตัวนี้ทำการล้างใหม่นะครับทั้งชุดเลยนะครับ พร้อมล้างฝาข้อวาล์วแล้วก็ เปลี่ยนชุดซีลปรับตั้งวาล์วนะครับ ตัวนี้ นี่คือวาล์ว EGR นะครับ ตัวนี้ก็ทำการล้างให้ลูกค้าใหม่ครับ เดี๋ยวมารับชมกันอีกทีนึงนะครับ สภาพช่องพอร์ตนะครับ ทางเข้านะครับ ฝั่งไอดีนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ก่อนทำการล้าง สภาพนะครับท่อร่วมไอดีหลังทำการล้าง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราทำการประกอบนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ในตั้นท่อโค้งค่อนข้างจะลึกนะครับตัวนี้ พยายามซูมให้ดูเห็นด้านในนะครับ หลังทำการล้างแล้วตัวนี้ อันนี้ก็เป็นวาล์ว GR นะครับ ล้างแล้วก็หล่อลื่นเรียบร้อยแล้วรอประกอบนะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนยางฝาข้อวาล์วนะครับ แล้วก็ปรับตั้งวาล์วนะครับ ระยะห่างวาล์วใหม่ ก็เปลี่ยนชุดพวกซีลต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เราทำการประกอบอีกทีนึงช่องพอร์ตทางเข้าไอดีข้างฝาสูบนะครับ หลังทำการล้างนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่ช่องแฟนเพจนะครับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ แล้วก็ช่อง Facebook ช่องเดียวกันนะครับ แล้วขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามและ ท่านที่เข้ามารับบริการทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ